สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง การกลับชาติมาเกิดของวิญญาณ เป็นเรื่องที่มีการเล่าขานพูดคุยกันมาช้านาน ตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้ว ความสงสัยของผู้คนและการสืบเสาะค้นหาความจริงเกี่ยวกับโลกหลังความตาย ยังไม่เคยหมดไปจากสังคมเลย ในเขตปกครองตนเองของอำเภอทงเต้า ชาวเผ่าต้ง ในเมืองหวายหวามณฑลหูหนาน ประเทศจีน มีตำบลผิงหยางที่มีประชากรเพียงไม่กี่พันคน โดยหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เคยมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศจีน ซึ่งมีสาเหตุมาจากการที่ค้นพบว่าหมู่บ้านแห่งนี้มีการกลับชาติมาเกิดมากกว่า หนึ่งร้อย คน ระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึงปี สองพันสิบหก หลี่ฉางเจิน นักเขียนอิสระ ได้เข้าไปในเขตปกครองตนเองของชาวต้ง เพื่อสัมภาษณ์คนที่กลับชาติมาเกิด ทั้งหมด หนึ่งร้อย กว่าคนนี้ และได้รวบรวมข้อมูลจากการสัมภาษณ์ และสิ่งที่จดบันทึกไว้ เขียนเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อว่า การกลับชาติมาเกิดของชาวผิงหยาง กรณีศึกษาเกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิดของชาวต้ง หนึ่งร้อย ชีวิต วันนี้เรามาพูดถึงหมู่บ้านที่มีการกลับชาติมาเกิดอย่างน่าอัศจรรย์นี้กัน เขตปกครองตนเองของชาวต้ง เป็นเขตปกครองตนเองชนกลุ่มน้อยที่เก่าแก่ที่สุด ที่ก่อตั้งขึ้นในมณฑลหูหนานประเทศจีน ชนเผ่าต้งมีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า สองพันห้าร้อย ปี พวกเขาเชื่อในศาสนาดั้งเดิม นมัสการเทพเจ้าหลายองค์ หมายความว่าไม่ว่าจะเป็นภูเขา แม่น้ำ ต้นไม้ยักษ์ หรือหินโบราณ ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มีชีวิต มีจิตวิญญาณ ล้วนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องกราบไหว้บูชา ในบรรดาเทพเจ้าที่ชนเผ่าต้งนับถือนั้น เจ้าแม่ซ่า ถือเป็นเทพเจ้าที่มีพลังอำนาจสูงสุด ท่านดูแลปกครองทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ งานบวงสรวงเจ้าแม่ซ่าในทุกๆปี ถือเป็นหนึ่งในเครื่องสักการะทางศาสนาที่เก่าแก่และเคร่งครัดที่สุดของชาวต้ง ชาวต้งเชื่อว่าวิญญาณไม่มีวันตาย ดังนั้นหลายคนเชื่อกันว่าสาเหตุที่สัดส่วนของการกลับชาติมาเกิดที่มีมากในชนเผ่าชาวต้งนั้น อาจเกี่ยวข้องกับความเชื่อทางศาสนาของพวกเขา ตามสถิติของหนังสือเรื่องคนที่กลับชาติมาเกิดของชาวผิงหยาง อัตราส่วนการกลับชาติมาเกิดในตำบลผิงหยาง เขตทงเต้า มากที่สุดสูงถึง สามเปอร์เซ็นต์ บทสัมภาษณ์จากหนังสือคนกลับชาติมาเกิดมากกว่า หนึ่งร้อย คน แบ่งออกเป็น สิบสอง ประเภทใหญ่ๆ ซึ่งรวมถึงคนกลับชาติมาเกิดที่มีไฝ คนกลับชาติมาเกิดที่สามารถแยกจิตวิญญาณออกจากร่างตอนที่เป็นเด็ก คนกลับชาติมาเกิดที่วิญญาณแยกออกเป็นหลายส่วนในชาติก่อน คนกลับชาติมาเกิดที่ชาติที่แล้วเป็นสัตว์ คนกลับชาติมาเกิดที่เสียชีวิตโดยอุบัติเหตุในชาติที่แล้ว คนกลับชาติมาเกิดที่กำลังจะสิ้นใจและอื่นๆ เรามาพูดถึงกรณีศึกษาที่เป็นตำนานเกี่ยวกับการกลับชาติมาเกิดกันนะคะ ในยุค แปดสิบ ของศตวรรษที่แล้ว ในตำบลผิงหยาง มีเพื่อนสาวคู่ซี้อยู่คู่หนึ่ง สือเนี่ยชี อายุ สิบเจ็ด ปี และเหยายี่ชุน อายุ สิบสาม ปี ทั้งสองคนเติบโตในหมู่บ้านเดียวกัน ต่างพูดคุยกันตลอด และไม่มีความลับต่อกัน ในวันหนึ่ง คือเทศกาลเชงเม้ง เมื่อวันที่ ห้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นายเหยาฟงซาน พ่อของเหยายี่ชุน ต้องการใช้ถังน้ำของที่บ้าน แต่เขากลับพบว่าในถังน้ำมีเสื้อผ้าสกปรกที่ไม่ได้ซักมาหลายวันของลูกสาว หลังจากที่เหยาฟงซานตำหนิลูกสาวของเขาอย่างรุนแรงแล้ว ก็ยังไม่หายโมโห จึงยกถังน้ำขึ้น และเทน้ำสกปรกกับเสื้อผ้าของลูกสาวทั้งหมดลงในท่อน้ำทิ้งหน้าหมู่บ้าน ลูกสาวรู้สึกว่าเป็นเรื่องน่าอับอายที่ถูกพ่อของเธอตำหนิเช่นนี้ ดังนั้นเธอจึงไปนั่งปรับทุกข์กับสือเนี่ยชี ยิ่งคุยกันไป พวกเธอก็ยิ่งรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ จนในท้ายที่สุด เหยายี่ชุนบอกว่าฉันไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกแล้ว สือเนี่ยชุนพูดว่าถ้าเธอไม่อยากอยู่แล้ว ฉันจะขอตายไปพร้อมกับเธอด้วย ผลก็คือในวันเดียวกันนั้นเอง ทั้งสองคนได้ดื่มยาฆ่าแมลงเพื่อฆ่าตัวตาย หลังจากที่พวกเธอเสียชีวิตไปประมาณหนึ่งเดือน ในวันที่ แปด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ในหมู่บ้านชินจ้าย ซึ่งอยู่ห่างจากตำบลผิงหยาง แปด กิโลเมตร ครอบครัวหนึ่งได้ให้กำเนิดลูกสาวฝาแฝดคู่หนึ่ง เจ้าของบ้านผู้ชาย ชื่อนายอูจี้อ้าย ภรรยาของเขา ชื่อหยางเชี่ยนฮวา ทั้งคู่ตั้งชื่อลูกสาวฝาแฝดว่าอูซื่อไฉ่และอูซื่อหาง ซื่อไฉ่และซื่อหาง เริ่มพูดตอนพวกเธออายุได้เกือบสามขวบ แต่คำแรกที่พวกเธอเริ่มพูดนั้น ก็ทำให้พ่อแม่รู้สึกงงไปตามๆกัน พี่น้องฝาแฝดทั้งสองคนบอกว่า วิญญาณของพวกเธอจะออกจากร่างตอนที่นอนหลับ และล่องลอยไปยังบ้านของพวกเธอในชาติที่แล้ว ยังบอกอีกว่า ชาติที่แล้วพวกเธอเสียชีวิตด้วยการกินยาฆ่าแมลง ดังนั้นสิ่งที่พี่น้องคู่นี้กลัวที่สุดในชีวิตก็คือการกินยา แตกต่างจากเด็กคนอื่นๆ พี่น้องอูซื่อไฉ่และอูซื่อหางไม่เคยร้องไห้งอแงเลยตั้งแต่เด็ก และชอบนอนเป็นพิเศษ บางครั้งนอนทีนึงก็นอนหลับไปทั้งวันเลย ปีที่พวกเธออายุสามขวบ ปู่ของคู่แฝดไปร่วมงานวันเกิดที่หมู่บ้านใกล้เคียง ตอนคุณปู่เพิ่งออกจากบ้าน พี่น้องฝาแฝดก็ขึ้นเตียงเข้านอน จนกระทั่งคุณปู่กลับบ้าน พี่น้องทั้งสองคนก็ตื่นนอน หลังจากที่ตื่นแล้ว พวกเธอก็บอกแม่ว่า คุณปู่กำลังจะก้าวเท้าเข้ามาในบ้านแล้ว ปรากฏว่าไม่ทันไร คุณปู่ก็กลับมา เรื่องราวเกี่ยวกับคู่แฝดอูซื่อไฉ่และอูซื่อหาง ที่มีความทรงจำเกี่ยวกับชีวิตในชาติที่แล้ว ไม่นานนัก ข่าวนี้ก็ไปถึงตำบลผิงหยาง ตามที่พี่น้องฝาแฝดทั้งสองคนได้บอก สือเนียนชีที่ตายแล้วมาเกิดใหม่เป็นอูซื่อไฉ่ เหยาอี้ชุนที่ตายแล้วมาเกิดใหม่เป็นอูซื่อหาง ครอบครัวสือและครอบครัวเหยาที่สูญเสียลูกสาว ตอนนั้นรู้สึกเสียใจมากเท่าไหร่ ตอนนี้ก็รู้สึกตกใจมากเท่านั้น ตอนที่คู่สามีภรรยาครอบครัวเหยามาหาคู่แฝดที่บ้านของครอบครัวอู ทันทีที่หนูน้อยซือหาง เห็นแม่ของเธอในชาติที่แล้ว ก็รีบวิ่งเข้าไปหาในทันที แต่เธอกลับไม่สนใจเหยาฟงซานผู้เป็นพ่อเลยสักนิด ความสามารถในการถอดจิตของพี่น้องฝาแฝดยังคงอยู่จนถึงอายุแปดขวบ ครั้งหนึ่ง พี่น้องฝาแฝดนอนหลับอยู่บ้านสามวันสามคืน ไม่กินไม่ดื่มอะไรเลย แม่จึงรีบตามหมอในหมู่บ้านมาดูอาการพี่น้องฝาแฝด แต่หมอบอกว่าพวกเธอแค่หลับอยู่ หลังจากพี่น้องฝาแฝดตื่นขึ้นมา ก็เล่าให้แม่ฟังว่า พวกเธอไปเล่นที่ตำบลผิงหยางมาสามวัน ซึ่งเป็นสถานที่ที่พวกเธอใช้ชีวิตอยู่ในชาติที่แล้ว พวกเธอได้ไปดูการแสดงอะไรบ้างในหมู่บ้านตอนกลางคืน หรือว่าบ้านไหนจัดงานเลี้ยงรวมญาติ เป็นต้น แม่จึงเดินทางไปที่ตำบลผิงหยาง เพื่อตรวจสอบสิ่งที่พี่น้องฝาแฝดได้เล่าให้ตนฟัง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ แม่หยางเชี่ยนฮวาไปทำงานที่มณฑลกวางตุ้ง ในปีนั้นพี่น้องฝาแฝดมีอายุเจ็ดขวบ โดยที่แม่ไม่ได้โทรกลับบ้าน แต่พี่น้องฝาแฝดแค่นอนหลับเพียงสักครู่หนึ่ง ก็สามารถเล่าให้พ่อฟังได้ว่าวันนี้แม่ใช้ชีวิตอย่างไร แม่ใช้เงินไปเท่าไหร่ หากทุกสิ่งที่พี่น้องฝาแฝดพูดนั้นเป็นความจริง แสดงว่าการถอดจิตจะสามารถเชื่อมโยงการตระหนักรู้ได้แบบทันที รวมถึงกรณีของซื่อฉ่ายและซื่อหางด้วย ในหนังสือการกลับชาติมาเกิดของชาวผิงหยาง มีการบันทึกตัวอย่างไว้ห้าเคส เกี่ยวกับคนกลับชาติมาเกิดที่วิญญาณสามารถออกจากร่างได้ แต่ความสามารถพิเศษในลักษณะนี้จะค่อยๆหายไปเมื่อเติบโตขึ้น คนที่คงความสามารถพิเศษแบบนี้ได้นานที่สุด ชื่อว่าเหยาไห่ทาน กระทั่งอายุ สิบสาม ปีแล้ว ก็ยังสามารถถอดจิตหรือทำให้วิญญาณออกจากร่างได้ สือจุนเกิดที่หมู่บ้านเฉินเชวียน ตำบลผิงหยาง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก เสียชีวิตด้วยอาการป่วยในเดือนสิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ด้วยอายุเพียง สามสิบหก ปี ตอนที่สือจุนเสียชีวิตลง เขาได้ทิ้งลูกๆไว้กับอูกัวเยี่ยนภรรยาของเขา ซึ่งอายุน้อยกว่าตัวเอง เก้า ปี สือจิ่งซง ลูกชายวัยสี่ขวบ และสือไหมลี่ ลูกสาววัยหนึ่งขวบ ในช่วงปีแรกๆ สือจุนเป็นทหารกองหนุน ต่อมาได้เป็นวิศวกร หลังจากปลดประจำการจากกองทัพแล้ว ก็มาที่เมืองทงเต้า มารับจ้างฉายภาพยนตร์ ไม่ถึงสามเดือนหลังจากที่สือจุนเสียชีวิต เพื่อนร่วมงานที่ดูแลสือจุนในช่วงที่เขาเจ็บป่วย ภรรยาของสือซื่อเซินได้ให้กำเนิดลูกชายคนหนึ่ง ต่อมาตั้งชื่อลูกว่าสือจุน ซึ่งออกเสียงคล้ายกับชื่อของสือจุนมากๆ ตอนที่สือจุนน้อยเริ่มพูดได้ เขามักจะบอกคนในครอบครัวของเขาว่า ผมจะไปบ้านของผมในหมู่บ้านเฉินเชวียนเป็นประจำ แต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร ทันทีที่ผมก้าวเข้าไปในบ้าน ลูกทั้งสองของผมก็ร้องไห้ทุกครั้ง บ้านในหมู่บ้านเฉินเชวียน หมายถึงบ้านที่เขาอยู่กับอูกัวเยี่ยน ภรรยาในชาติที่แล้วของเขา และลูกทั้งสองคนในครอบครัวก็หมายถึงลูกชายและลูกสาวตัวน้อยของสือจุนที่ทิ้งไว้ตอนที่เขาเสียชีวิตนั่นเอง สิ่งที่พวกเขาเห็นอาจจะเป็นสือจุนที่วิญญาณถูกแยกออกขณะนอนหลับ ต่อมาหลังจากอูกัวเยี่ยนรู้ว่าวิญญาณของสามีที่ตายไปแล้วกลับชาติมาเกิด เธอก็เคยไปเยี่ยมหนูน้อยสือจุนที่บ้าน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตอนที่อูกัวเยี่ยนได้พบกับสือจุนน้อยเป็นครั้งแรก สือจุนน้อยไม่ได้พูดอะไรสักคำ แต่น้ำตาไหลพรากไม่หยุดเลย วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด สิบหก ปีหลังจากที่สือจุนเสียชีวิต ครอบครัวลู่ที่อยู่หมู่บ้านตงเจียง ซึ่งใกล้กับหมู่บ้านเฉินเชวียน ได้ให้กำเนิดทารกน้อย ชื่อว่าลู่เฉาหลี่ คุณพ่อชื่อลู่โย่ตง คุณแม่ชื่ออูเฉียงเซี่ยว ตอนที่ลู่เฉาหลี่เริ่มพูด ก็บอกว่าตัวเองคือสือจุนในชาติที่แล้วเหมือนกัน แต่เขาเป็นแค่วิญญาณรองของสือจุน เขายังรู้ด้วยว่าวิญญาณหลักของสือจุนได้มาเกิดใหม่ในครอบครัวของสือซื่อเซินในหลงเฉิน ลู่เฉาหลี่บอกว่าสือจุนมีวิญญาณสองดวงในร่างของเขาก่อนที่เขาจะตาย ตนเองนั้นเป็นแค่วิญญาณรอง คอยเฝ้าสุสานของสือจุนมานานเป็นเวลา สิบห้า ปีหลังจากการเสียชีวิตของเขา เทศกาลเชงเม้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เมื่ออูกัวเยี่ยนมากวาดหลุมศพของสือจุน เขาตัดสินใจที่จะไม่อยู่เฝ้าหลุมศพในฐานะวิญญาณรองอีกต่อไป เดิมทีเขาคิดว่าจะตามอูกัวเยี่ยนกลับไปที่บ้านของเขาในหมู่บ้านเฉินเชียน เพื่อไปดูสักหน่อย แต่พอมาถึงครึ่งทาง เขาพบหญิงตั้งครรภ์ เจ็ดถึงแปด เดือนคนหนึ่ง เขาเลยหยุดลง ซึ่งหญิงตั้งครรภ์คนนี้ก็คือแม่ของลู่เฉาหลุยในชาตินี้นั่นเอง กรณีศึกษาคนต่อไป ชื่ออูหยงจีเกิดที่หมู่บ้านหมาเถียน ตำบลผิงหยาง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง เธออ้างว่าเมื่อชาติที่แล้วตัวเธอนั้นเกิดเป็นนกอินทรี เนื่องจากเผลอไปกินโดนนกตัวหนึ่งที่โดนวางยาเข้าไป จึงเสียชีวิตลงเนื่องจากได้รับพิษนั้น ในวันรุ่งขึ้น เธอก็กลับชาติมาเกิดที่ครอบครัวอูในหมู่บ้านหมาเถียน ตอนที่อูหยงจีเป็นนกอินทรีในชาติที่แล้วนั้น เธอยังมีนกอินทรีคู่หูอีกตัวหนึ่งด้วย เนื่องจากพวกเขามักจะแบ่งปันเหยื่อให้อีกตัว และมีความรักซึ่งกันและกัน ก็เลยเริ่มย้ายมาอยู่รังเดียวกัน ตอนที่เธอกินนกพิษแล้วตายไป คู่หูนกอินทรีอีกตัวของเธอยังใช้ปากไปคาบเธอ แล้วใช้อุ้งเท้าเขี่ยเธอไปมา ช่างเป็นภาพที่เจ็บปวดเหลือเกิน เช่นเดียวกับอีกหลายคนที่กลับชาติมาเกิดในตำบลผิงหยาง อูหยงจีก็เริ่มพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตในชาติที่แล้วของเธอตอนอายุสองขวบขึ้นไป ทว่าพ่อแม่ของเธอต่อต้านเรื่องนี้เป็นอย่างมาก แต่ต่อมาเนื่องจากความสามารถในการมองเห็นของอูหยงจีแตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขาจึงเชื่อในสิ่งที่เธอพูดทั้งหมด ขณะที่อูหยงจียืนอยู่บนยอดเขา เธอมองเห็นเงารางๆของสองคนบนไหล่เขาที่อยู่ฝั่งตรงข้าม สามารถบอกได้ว่าพวกเขาสวมใส่เสื้อผ้าอะไร หรือบอกได้แม้กระทั่งโครงสร้างใบหน้า ในหนังสือเรื่องการกลับชาติมาเกิดของชาวผิงหยาง รวบรวมข้อมูลจากเคสตัวอย่างมากกว่า หนึ่งร้อย เคส ช่วงอายุมีเรนจ์ที่ค่อนข้างกว้างมาก ตั้งแต่ไม่กี่ขวบจนถึง เจ็ดสิบ หรือ แปดสิบ ปี มีจำนวนมากกว่า เก้าสิบ เคส ที่ในชาติที่แล้วนั้นเป็นชาวตง มี สาม เคสในชาติที่แล้วนั้นเป็นชาวฮั่น และมีอีกหนึ่งเคสที่เป็นคนญี่ปุ่นในชาติที่แล้ว มี หก คนที่ชาติที่แล้วเป็นสัตว์แล้วกลับชาติมาเกิด และผู้เขียนหลี่ฉางเจินก็ได้ทำบทวิเคราะห์ส่วนตัวเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกด้วย เธอคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างโลกวิญญาณและโลกมนุษย์เป็นลักษณะที่ว่า หนึ่งพื้นที่ สองโลกา ตามคำอธิบายทฤษฎีหยินและหยางของชาวจีน ทุกอย่างแบ่งออกเป็นสองส่วนคือหยินและหยาง เมื่อคนตายไปส่วนที่เป็นหยางจะหายไป เหลือเพียงส่วนที่เป็นหยินเท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่พวกเขาเห็นเป็นเพียงจิตวิญญาณของทุกสรรพสิ่ง สิ่งที่กินไปแล้วก็เป็นจิตวิญญาณของอาหาร หลี่ฉางเจินก็คิดเช่นนั้น สาเหตุหนึ่งที่ทำให้อัตราการกลับชาติมาเกิดมีปริมาณมากในตำบลผิงหยาง เกิดจากการที่ชนกลุ่มน้อยมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมใกล้ชิด มีความเชื่อและความศรัทธาเดียวกัน จึงทำให้ดวงวิญญาณที่อยู่ในครรภ์ยังไม่ถูกลบความทรงจำจากชีวิตในชาติก่อนออกไป ประเทศตะวันตกก็มีเคสที่มีดวงวิญญาณของพวกเขาไม่เปลี่ยนแปลง และการกลับชาติมาเกิดใหม่เช่นกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไบรอัน วิส แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยเยล ประเทศสหรัฐอเมริกา ขณะทำการสะกดจิตแคทเธอรีน คนไข้หญิงอายุ สามสิบ ปี ได้ทำการเปิดประตูแปลกๆบานหนึ่งเข้าไปโดยไม่ตั้งใจ ขณะนั้น แคทเธอรีนอายุยังไม่ถึง สามสิบ ปี เธอได้รับความทรมานจากอาการเจ็บป่วยด้วยโรคซึมเศร้า โรควิตกกังวล และความเจ็บป่วยทางจิตอื่นๆมานานหลายปีแล้ว เธอเป็นโรคกลัวน้ำ แม้กระทั่งยา เธอก็ยังไม่กล้ากินด้วยซ้ำ เธอรู้สึกกลัวจะสำลักน้ำตาย กลัวความมืดและไม่กล้าขึ้นเครื่องบิน ความกลัวเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันอย่างมาก ดอกเตอร์ไบรอันทำการรักษาแคทเธอรีนด้วยวิธีการรักษาแบบดั้งเดิม เป็นเวลาต่อเนื่องนานกว่า สิบแปด เดือน แต่ไม่ได้ผล เลยตัดสินใจใช้วิธีสะกดจิตบำบัด เพื่อช่วยเธอค้นหาว่าความทรมานทางจิตใจเหล่านี้เกี่ยวข้องกับความทรงจำในวัยเด็กหรือไม่อย่างไร จากการสะกดจิตดังกล่าว ช่วยทำให้แคทเธอรีนได้นึกถึงประสบการณ์ที่ตนเองสำลักน้ำในตอนเด็ก และความทรงจำที่ไม่ดีในอดีตขึ้นมาได้ แต่ในระหว่างที่กำลังนึกย้อนเหตุการณ์กลับไปนั้น แคทเธอรีนก็เกิดจำชีวิตในชาติที่แล้วของเธอขึ้นมาได้ด้วย เธอพูดขึ้นระหว่างการสะกดจิต ว่าฉันชื่ออารอนดา ปีนี้อายุ ยี่สิบห้า ปี จากการสะกดจิตในครั้งนี้ทำให้แคทเธอรีนได้รู้ว่าชาติที่แล้วนั้นเธอจมน้ำตาย และสิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ หนึ่งสัปดาห์ต่อมา เมื่อแคทเธอรีนมาที่สำนักงานของดอกเตอร์ไบรอันอีกครั้ง อาการกลัวน้ำของเธอได้หายไปแล้ว การสะกดจิตในครั้งนี้ยังล้มล้างความรู้ความเข้าใจเดิมของดอกเตอร์ไบรอันไปเลย เขาไม่เคยเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิดใหม่มาก่อนเลย และในการสะกดจิตนึกย้อนเหตุการณ์หลังจากนั้นอีกหลายครั้ง ทำให้แคทเธอรีนจำชีวิตที่กลับชาติมาเกิดได้ทั้งหมด แปดสิบหก ชาติ หลายปีต่อมา ดอกเตอร์ไบรอันอ้างอิงจากเคสของแคทเธอรีน ได้ตีพิมพ์หนังสือเล่มหนึ่ง เรื่องชีวิตชาติที่แล้วและชาติปัจจุบัน ดอกเตอร์สจวต ฮาเมอรอฟ วิสัญญีแพทย์ชาวอเมริกัน และโรเจอร์ เพนโรส นักฟิสิกส์คณิตศาสตร์ชาวอังกฤษ เคยพยายามอธิบายเกี่ยวกับจิตวิญญาณของมนุษย์จากมุมมองทางฟิสิกส์ พวกเขาเชื่อว่าจิตสำนึกมีต้นกำเนิดมาจากสภาวะควอนตัมในเซลล์ประสาท จิตวิญญาณและจิตสำนึกของมนุษย์เป็นเงื่อนไขพื้นฐานในการสร้างจักรวาล หลังจากเสียชีวิตลง กลไกการทำงานของร่างกายมนุษย์จะสูญเสียไปอย่างสิ้นเชิง แต่ข้อมูลควอนตัมในไมโครทูบิลของเซลล์ นั่นคือจิตวิญญาณของมนุษย์ไม่ได้ถูกทำลายไป ข้อมูลควอนตัมจะออกจากเนื้อหนังแล้วกลับไปที่จักรวาล ตั้งแต่สมัยโบราณกาล หลายศาสนาทั่วโลกมักมีคำกล่าวที่ว่าวิญญาณกลับชาติมาเกิด หากจะมองในมุมมองของอารมณ์ความรู้สึก การกลับชาติมาเกิดของวิญญาณสามารถชดเชยความเสียใจของเราในชาตินี้ การเผชิญหน้ากับการพลัดพรากและการตายจากไปของคนที่รัก ทุกคนต่างก็หวังว่าพวกเขาและคนที่รักจะได้พบกันอีกครั้งในชาติหน้า ดังนั้นแล้ว คนที่กำลังจะตายอาจจะยึดติดน้อยลงและไม่ขมขื่นกับชีวิตในชาตินี้ ส่วนคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะรู้สึกทุกข์ใจน้อยลงจากความคิดถึงคนรักที่จากไปได้บ้าง วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายรอคุณอยู่ โปรดติดตามคลิปหน้าของเราด้วยนะคะ ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องของเรา สวัสดีค่ะ